ครับผมก็สวัสดีกันยามเย็นวันที่ สิบห้า มกราคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ เมื่อเช้านี้มีช่างเจาะบาดาลนะครับ มาจาก นู่นแหละครับโซนอุบลราชธานีนะครับ ได้เดินทางมาเจาะ ถึงที่เลยนะครับ อันนี้เป็นเครื่องลมนะครับ ก็ได้ มาเจาะท่อขนาด หก นิ้วนะครับ หลังจากที่สองครั้งที่ผ่านมาครับเจาะไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะครับ ครั้งนี้มา ได้เรื่องเลยนะครับ เป็นเครื่องลมใช้เวลาประมาณสักเกือบหนึ่งวันนะครับ เสร็จอยู่ที่ประมาณบ่ายสามนะครับ เรียบร้อยเลยนะครับ เจาะลึกอยู่ที่ หกสิบสอง เมตรครับ หกสิบสอง เมตร หก นิ้วนะครับ แล้วก็ราคาเจาะก็จะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ราคานี้เลยนะครับ เจาะแล้วน้ำก็ออกเทสน้ำแล้วน้ำก็ค่อนข้างจะโอเคนะครับ น้ำไหล ค่อนข้างที่จะเป็นผลที่น่าพอใจนะครับ หลังจากที่ สองครั้งที่ผ่านมาล้มเหลวครับ ไม่ประสบความสำเร็จตอนนี้ โอเคแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เหลือก็คือ จะติดโซลาร์เซลล์นะครับ ซึ่งช่างโซลาร์เซลล์ก็จะนัดมา อยู่ที่วันเสาร์อาทิตย์โดยประมาณนะครับ ก็ได้นัดกันเรียบร้อยแล้วว่าจะยังไงนะครับ ปัญหาตอนนี้คือถ้าเกิดว่าเราติดโซลาร์เซลล์เนี่ยนะครับ มองไปก็จะมีเห็นไหมครับ นี่คือต้นยางนะครับ อนาคตยางพวกนี้ก็จะโตนะครับ แสงก็จะมาบดบังนะครับ ก็คงจะต้องเลื่อนไปฝั่งนู้นนะครับ ถ้าเกิดว่าจะติดโซลาร์เซลล์ ตั้งไปฝั่งนู้นแล้วก็ ทำแผงติดไว้ตรงนั้นนะครับ เนี่ยนะครับ แต่อย่างน้อยๆเนี่ย <laughs> ก็ ก็เจาะได้แล้วกันนะครับ <laughs> ก็ถือว่าโอเคแล้วกันนะครับ เนี่ยครับ เจาะเสร็จเรียบร้อยแล้ว หก นิ้วครับ อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาท เป็นเครื่องลม นะครับ แบบนี้เลยรู้สึกประทับใจอยู่นะครับ หลังจากที่น้ำมันออกมาตอนเช้าก็ไม่ได้มาดูนะครับ เพราะว่า <laughs> กลับมาจากทำงานช่างก็มาตอนเช้าเลยนะครับ เจาะเสร็จเรียบร้อยก็โทรบอกว่าเรียบร้อยแล้วนะครับนะครับ น้ำก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ เท่าที่เทสดูครึ่งชั่วโมงน้ำไม่ไหล คือไม่ได้หมายความว่า <laughs> ไม่ไหล ไหลไม่หยุดครับ เห็นนะครับ ท่อขนาด หก นิ้วนะครับ ใหญ่เลยทีเดียวนะครับ นี่ครับ กว้างขนาดนี้ครับ นี่ฝ่ามือนะครับ บางพื้นที่อาจจะราคาเจาะต่างกันครับ แต่สำหรับโซนบ้านผมแล้วมันค่อนข้างที่จะหินครับ เป็นงานหินมากๆ ก็หมายถึงว่า มันเป็นชั้นหินครับ ส่วนใหญ่แล้วราคาก็อยู่ที่ประมาณนี้เลยนะครับ เมื่อวานโทรถามอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้าหมื่น บาทนะครับ แต่ว่าผมก็ได้ราคาจากเจ้านี้แหละครับ อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทเรียบร้อยครับ ที่เหลือก็จะมาเทสในเรื่องของน้ำว่า มันจะไหลจริงหรือเปล่า ถัดจากนั้นเราค่อย ชำระเงินกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คงจะต้องจ่ายไปครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ เพราะว่ามันโอเคแล้วนะครับ ยังไงก็ รอดูแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกโอเคแล้ว มีน้ำแล้วนะครับ ในเรื่องของการทำเกษตรนะครับ หลังจากที่ได้น้ำเสร็จแล้วก็คงจะสูบใส่สวนยาง ใส่สวนกล้วยซึ่งอยู่ด้านนู้น นะครับ เดี๋ยวเราจะมาติดตามกันในเรื่องของการที่จะติดแผงโซลาร์เซลล์ว่าราคาเท่าไหร่อย่างไร ตอนนี้หมดไปแล้วนะครับ สองหมื่นห้าพัน บาท ชิวๆเลยนะ <laughs> โอเคครับ สวัสดีตอนเย็นทุกคนครับผม สวัสดีครับ